สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กระฉ่อนโลก สื่อนอกตีข่าวธรรมนัส ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้อยู่ต่อ ชี้เจ้าตัวเป็นคีย์แมนคนสำคัญ กระฉ่อนโลก สื่อต่างประเทศพร้อมใจตีข่าว ศาลรัฐธรรมนูญไม่ตัดสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง และสสธรรมนัส ปมคำพิพากษา รัฐนิวเซาท์เวลส์ ไม่ครอบคลุมประเทศไทย ชี้เจ้าตัวเป็นคีย์แมนคนสำคัญ บี บี ซี พาดหัวแรง ศาลไทยอนุญาตให้รัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้ แม้ว่าจะมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ยันเคยเข้าเรือนจำ สี่ ปี สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ และความเป็นรัฐมนตรีไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ หก และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ แม้ว่าข้อเท็จจริง ร้อยเอกธรรมนัสจะเคยถูกคำพิพากษาศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์ ออสเตรเลีย ให้จำคุกในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่ไม่อาจนำคำพิพากษาของศาลต่างประเทศมาบังคับใช้ได้ เพราะเป็นการแทรกแซงอำนาจอธิปไตยของไทย สำนักข่าวอิสราสำรวจพาดหัวข่าวสื่อต่างประเทศชื่อดังที่ติดตามนำเสนอเรื่องนี้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เริ่มกันที่สำนักข่าว บี บี ซี ที่ใช้คำว่า Thailand Court allows minister to keep post despite drug conviction หรือแปลเป็นไทยตรงตัวว่าศาลไทยอนุญาตให้รัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้ แม้ว่าจะมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ขณะที่ทางด้านของสำนักข่าว เอ พี ได้พาดหัวข่าวคดีดังกล่าวว่า Thai Court says key official can stay despite drug case หรือแปลตรงตัวว่าศาลไทยตัดสินให้บุคคลที่มีความสำคัญระดับสูงในระดับคีย์แมนสามารถอยู่ต่อไปได้แม้จะมีคดียาเสพติด ส่วนทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์ได้ใช้คำว่า Thai ruling thwarts opposition bid to disqualify minister over drugs link หรือแปลเป็นไทยตรงตัวว่าคำพิพากษาของศาลไทยขัดขวางกระบวนการของฝ่ายค้านที่ต้องการจะตัดสิทธิรัฐมนตรีอันเนื่องมาจากความเกี่ยวโยงเรื่องของยาเสพติด ขณะที่สำนักข่าวของ เซเว่น News ของประเทศออสเตรเลียได้ใช้พาดหัวข่าวว่า Thai Court backs Minister over เอ็น เอส ดับเบิลยู Charge ศาลไทยหนุนหลังรัฐมนตรีเหนือข้อหาที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ สำนักข่าวซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ของออสเตรเลียที่เป็นผู้ตีแผ่คดีของร้อยเอกธรรมนัสได้ใช้พาดหัวข่าวว่า Australian Jail Time No Barrier to Cabinet Post Thai Court Rules หรือแปลเป็นไทยว่าศาลไทยพิพากษาว่าช่วงเวลาที่ต้องจำคุกที่ประเทศออสเตรเลียนั้นไม่มีผลขัดขวางต่อตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใด ทั้งนี้สำนักข่าวซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ยังได้ให้ข้อมูลรายละเอียดข่าวคดีร้อยเอกธรรมนัสเพิ่มเติมว่าร้อยเอกธรรมนัสถือเป็นบุคคลผู้เป็นพันธมิตรสำคัญกับบรรดานายพลระดับสูงและยังเป็นผู้ที่ควบคุมคณะรัฐมนตรีผสมให้อยู่ต่อไปได้โดยร้อยเอกธรรมนัสได้เคยใช้ชื่อว่ามนัสบัวพรมในช่วงที่ถูกศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ตัดสินว่ามีความผิดข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการนำเข้าเฮโรอีนในปริมาณเพื่อที่จะใช้ในการจำหน่ายคิดเป็นปริมาณทั้งสิ้น สามจุดสอง กิโลกรัม มีมูลค่าอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบ บาทถ้าหากเปรียบเทียบตามค่าเงินในช่วงเวลาปัจจุบัน ร้อยเอกธรรมนัสถูกจับกุมที่โรงแรมบอนดี้และต้องถูกคุมขังที่เรือนจำพาร์คลีเป็นระยะเวลา สี่ ปีและถูกส่งตัวกลับทันทีหลังถูกปล่อยตัวสำนักข่าวซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ระบุ ขณะที่ทางด้านของนายสุนัย ผาสุกนักวิจัยขององค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ ฮิวแมนไรท์วอทช์ ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ว่าคำพิพากษาที่ขัดต่อหลักการดังกล่าวนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัสถูกพิพากษาจำคุกในประเทศออสเตรเลียจริงซึ่งนี่หมายความว่าร้อยเอกธรรมนัสได้ชี้แจงต่อรัฐบาลนั้นถือเป็นเรื่องโกหก คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญได้สร้างบรรทัดฐานที่ว่าผู้ที่กระทำความผิดทางอาญาและถูกศาลพิพากษาในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตามสามารถเข้าทำงานรับใช้สังคมได้โดยไม่ต้องห่วงเรื่องชนักติดหลังแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมอะไรก็ตามที่กระทำนอกแผ่นดินมาตุภูมิแม้ว่ามันจะร้ายแรงแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาพิจารณาในศาลไทยเลยนายสุนัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ